ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงแรกของรายการ Lifestyle Channel by Yamaha สัปดาห์นี้นะคะ เราพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
Do innovative, think innovative, ride innovative, go innovative. Come on, let's join.
Let's go!
Do innovative, think innovative, ride innovative, go innovative.
Do innovative, think innovative, ride innovative, go innovative. Come on. Yeah.
Come on, let's join. Come on.
Let's go! Do innovative, think innovative, ride innovative, do innovative.
Come on.
Let's go! Do innovative, think innovative, ride innovative, do innovative.
Come on.
Let's go! Do innovative, think innovative, ride innovative, do innovative.
ช่วงนี้นะคุณผู้ชมค่ะไหนๆเราก็มาถึงจังหวัดอุบลราชธานีแล้วนะคะ ก็แวะกันมานิดนึงกับร้านของกิจตรง Yamaha ค่ะ สวัสดีค่ะพี่แขก
สวัสดีครับ
ท่านผู้นี้คือผู้ที่ดูแลร้านนี้นะคะ พี่ขากิจตรง Yamaha นี่เปิดมากี่ปีแล้วคะ
ก่อนอื่นนะครับผมขอแนะนำตัวเองนะครับผมสุริยาไทยนทิพิทักษ์หรือว่าน้องๆที่นี่เขาเรียกว่าพี่แขกก็แล้วกันนะครับบริษัทกิจตรง Yamaha ของเรานี้เปิดมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2539 จนถึงปัจจุบันก็ 16 ปีครับ
ทราบมาว่ากิจตรง Yamaha นั้นก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวให้พี่แขกช่วยบอกเรานิดหนึ่งนะคะ แต่อันดับแรกพี่แขกขาช่วยพาเราไปเที่ยวในบูธในร้านกันนิดหนึ่งว่าแต่ละจุดของร้านกิจตรง Yamaha นั้นมีอะไรบ้างค่ะ
ครับส่วนแรกนะครับก็คือบูธของไดอาซิลนะครับคือเครื่องยนต์ของ Yamaha ที่มีประสิทธิภาพสูงไม่ว่าจะเป็นพื้นผิวของ วัสดุที่นำมาผลิตนะครับทำให้ส่วนของเครื่องยนต์ Yamaha ของเราเนี่ยมีพลังงานที่สูงขึ้นและดูแลรักษาง่ายนะครับแล้วก็ทำให้เครื่องยนต์เนี่ย แรงนะครับจริงๆแล้วเครื่องยนต์ของเราแรงมากแล้วก็ดูแลรักษาง่ายมากนะครับ
จุดที่2ที่เถิบมาจากจุดแรกเมื่อกี้นั้นคือจุดพักผ่อน จำเป็นจะต้องมีจุดพักผ่อนอย่างแน่นอนใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับ ใช่ครับจริงๆแล้วนี่จุดพักผ่อนของโชว์รูม Yamaha Square ของเรานะครับจริงๆมีสิ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับลูกค้านะครับส่วนลูกค้าที่เดินเข้ามาในร้านเนี่ยครับตอนนี้ก็มีลูกค้าเรานั่งอยู่นี่ก็คือส่วนที่พักผ่อนหรือว่าลูกค้ามาติดต่อธุระอะไรในบริษัทจุดที่พักผ่อนตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญมากเป็นจุดที่ให้ลูกค้าทุกคนได้ relax หรือได้ผ่อนคลายนะครับจำเป็นมากสำหรับโชว์รูมที่เป็น Yamaha Square ของเรานะครับ
ก่อนจะไปที่จุดที่3ค่ะพี่แขกคะหันไปเห็นข้างหลังนี่มีวิดีโอให้กับลูกค้าดูด้วย และแถมด้านหลังนี่มี certificate ต่างๆ
ส่วนด้านหลังตรงนี้นะครับก็คือส่วนของรางวัล Yamaha Square ล้วนๆเลยนะครับที่ตั้งอยู่ตรงนี้ก็คือรางวัลของ Yamaha Square ตั้งแต่มีการเปิด Yamaha Square มาตั้งแต่ปี 2549 นะครับที่บริษัทกิจตรง Yamaha เราได้เข้าแข่งประกวดโชว์รูม Yamaha Square ระดับประเทศเราได้รางวัลมาทุกปีจนมีรางวัลถึงระดับที่1ของประเทศไทยมาต่อกันมานี่ตั้งแต่ปี 2549 จนถึงปัจจุบันเลยครับ
ความไม่ธรรมดาของกิจตรง Yamaha ยังมีอีกนะคะ ตามดิฉันไปเลยค่ะ โชว์รูมของพี่แขกใหญ่มากกิจตรง
ครับผม
Yamaha ต้องยอมรับจริงๆ นอกจากใหญ่แล้วยังโอ่โถงอีก เพราะว่าเพดานด้านบนนี่สูงมาก
ครับ
ทำให้คนเข้ามาแล้วไม่รู้สึกอึดอัด
ครับ
พี่ขาในวงที่เราล้อมรอบเราอยู่ทั้งหมดเนี่ยมันคือ
นี่คือส่วนของโชว์รูมนะครับเนี่ยตอนนี้ที่เรายืนอยู่ตรงนี้คือส่วนกลางของโชว์รูมเราจะมองไปทิศทางไหนภายในโชว์รูมเราจะมีความรู้สึกว่าโล่งแล้วก็ทำให้ลูกค้าที่เดินเข้ามาข้างในนี้รู้สึกสบายไม่อึดอัดนะครับและส่วนที่ภาพลักษณ์ด้านในทั้งหมดเราก็ทำไว้เพื่อลูกค้าทั้งนั้นแหละครับตรงนี้ครับ
ยังมีจุดที่น่าสนใจอีกสักประมาณ2จุด
ครับ
ไปจุดต่อไปเลยดีกว่าค่ะ
เชิญครับ
และแล้วจุดนี้แม่มีรวมถึง2จุด แต่ว่าอยู่ในจุดเดียวกันได้
ครับผม
นั่นคือจุดของแฟชั่นแล้วผู้ที่รักการแต่งรถ
ใช่
นะคะ พี่อธิบายจุดนี้ให้เราฟังนิดนึงค่ะ
ได้ครับในส่วนนี้นะครับก็จะมีอ c เซสซอรี่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหมวกกันน็อกหรือว่าอุปกรณ์ตกแต่งมากมายของ Yamaha ในส่วนตรงนี้เราเอาไว้ดูแลลูกค้าที่เป็นรถ Yamaha ของเราโดยเฉพาะนะครับในส่วนตรงนี้จะสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้ามากยิ่งเป็นลูกค้าในกลุ่มวัยรุ่นที่เดินเข้ามานะครับจะมีให้เลือกมากมายครบทุกอย่างทุกรุ่นของ Yamaha ที่ Yamaha Square ของเราณที่นี้นะครับ
ค่ะ แล้วโซนต่อไปจะถือว่าเป็นโซนสุดท้ายของร้านกิจตรง Yamaha เลยก็ได้ แล้วเป็นโซนที่สำคัญที่สุดค่ะ จะเป็นโซนไหนนั้นตามดิฉันไปเลยค่ะ และแล้วค่ะพี่จุดนี้ถือว่าเป็นจุดสำคัญของที่ร้านเป็นอย่างมาก
ครับ
แล้วก็เป็นจุดที่เป็นหน้าตาของกิจตรง Yamaha พี่อธิบายโซนนี้ทีค่ะ
ครับ
อึ้งมากเลย
อ่า จริงๆแล้วนะครับโซนนี้นี่นะครับบริษัทไทย Yamaha มอเตอร์นะครับเวลาออกรถรุ่นใหม่ๆมาจะให้ dealer ทั่วประเทศได้เข้าร่วมการแข่งขันการจัดบูธนะครับ ส่วนที่เรากำลังดูอยู่ตรงนี้ก็คือบูธของ TTX ที่เพิ่งมีการประกวดไปนะครับไม่นานและตอนนี้ผลการประกวดออกมาก็คือบูธ TTX ของเราบูธนี้ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับได้แชมป์ของประเทศไทยอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่เราภูมิใจเพราะว่าในส่วนที่การจัดบูธทุกอย่างของกิจตรง Yamaha เองเนี่ยผมเน้นเรื่องพนักงานภายในที่มาช่วยกันทำหรือการที่จะคิดออกแบบรูปแบบอะไรต่างๆเราก็ทำกันเองเพราะฉะนั้นเรามีความภูมิใจในรางวัลที่เราได้มาทุกครั้งครับเพราะเราทำกันเองทุกครั้ง
ขอเกริ่นนิดนึงก่อนนะคะว่าบริษัทไทย
ครับ
Yamaha มอเตอร์จำกัดในส่วนกลางของกรุงเทพเองนี้เนี่ยมีการประกวดแน่นอน ประกวดบูธอย่างที่พี่แขกว่านั้น
ครับ
ก็คือการตกแต่งหน้าร้านนี่แหละค่ะ แล้วทางพี่แขกเองเมื่อกี้ที่บอกไว้ก็คือพี่แขกได้อันดับหนึ่ง
ครับผม
ของปี 2012 นี้นะคะ
ใช่ครับ
เห็นบอกว่าไม่ใช่แค่การตกแต่งหน้าร้านเพียงอย่างเดียว
ใช่ครับ
มีได้อันดับหนึ่งของอะไรอีกคะ
ได้อันดับหนึ่งของการบริหารจัดการ Yamaha Square ซึ่งบริษัทไทย Yamaha มอเตอร์มีการจัดการแข่งขันการบริหารจัดการ Yamaha Square ทั่วประเทศและกิจตรงนี้ใช้ shop ตรงนี้เพื่อเข้าการแข่งขันแล้วรู้สึกว่าเราเนี่ย ปีนี้เหลืออีกหนึ่งเดือนที่เขาจะประเมินเราก็ยังได้100คะแนนเต็มซึ่งไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับปี55ถ้าสมมุติว่าปีเดือนนี้เราได้ผลประเมิน100คะแนนเต็มก็แสดงว่าเราจะได้รางวัลที่หนึ่งของภาคอีสานอย่างแน่นอนและติดอันดับของประเทศเพราะว่าเราต้องไปวัดกันเรื่องพื้นที่ด้วยแต่รางวัลเราได้มาตั้งแต่ปี49จนถึงปัจจุบันนะครับที่อยู่กับกิจตรง Yamaha เรามาตลอดครับ
ต้องเรียนคุณผู้ชมให้รับทราบก่อน เพราะตอนนี้เราทำการบันทึกเทป
ครับ
ในเดือนธันวาคมปี 55 นี่เอง ถ้าประกาศผลเมื่อไหร่ก็คงจะได้ทราบผลกันแต่พี่ว่ามีลุ้นอย่างแน่นอน
ครับผม แน่นอนที่สุดเลยครับมั่นใจด้วยนะครับ
ผลงานที่โดดเด่นของกิจตรง Yamaha อีกเรื่องหนึ่งด้านกิจกรรมเลยพี่
ครับผม
หนูอึ้งมากเลย
ครับ
เรื่องของผู้แทนจำหน่ายหน้าร้าน Yamaha Square เนี่ย
ครับ
ส่งทีมที่ไปแข่ง automatic
ครับ
หรือว่าการแข่ง gymkhana ล่าสุด เพิ่งชนะเลิศไป
ใช่ครับ
พี่คะพี่ส่งเองเลยเหรอคะ
จริงๆแล้วทีม gymkhana ของบริษัทกิจตรง Yamaha เรานะครับเนี่ยได้มีการ จัดทีมเองนักเรียนนักศึกษาที่เราจัดส่งเป็นนักแข่งเราได้มีครูฝึกที่บริษัทที่อบรมมาจากไทย Yamaha มอเตอร์ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง safety นะครับเข้าไปอบรมให้นักศึกษาของเรากลุ่มที่เป็นทีมของเราอยู่ที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานที่วารินวิทยาลัยการอาชีพวารินนะครับวิทยาลัยการอาชีพวาริน และเราก็ได้เข้าไปแข่งขันในรอบแข่งขันรอบภูมิภาคเราก็ได้ที่หนึ่งของภาคอีสานและเป็นตัวแทนของภาคอีสานเพื่อเข้าแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทยที่ผ่านมาแล้วก็กิจตรง Yamaha เราก็คว้าแชมป์ของประเทศไทยมาได้ครับ
ถือว่าเป็นหน้าร้าน
ครับผม
Yamaha Square ที่เด่นเรื่องกิจกรรมเป็นอย่างมากนะคะ
ครับ ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าร้านที่ตกแต่งได้รับรางวัลที่1ของประเทศไทย
ครับ ครับ
แม้แต่การบริหารจัดการร้านก็ได้รางวัลที่1ของประเทศไทย
ใช่ครับ
แล้วแถมทีมแข่ง ทีมแข่งก็เป็นอะไรที่หายากมาก
ก็แชมป์ประเทศไทย
ก็เป็นแชมป์ประเทศไทยเหมือนกันนั่นคือการแข่งจิมคาน่า
ครับผม ครับผม ครับ
ที่เพิ่งจบไปเมื่อฤดูกาลที่ล่าสุดนี้เองนะคะ โอ้โหพี่คะอย่างนั้นต้องบอกแล้วล่ะค่ะว่ากิจตรง Yamaha ตั้งอยู่ที่ไหนของจังหวัดอุบลราชธานีคะ
กิจตรง Yamaha สำนักงานใหญ่ที่เราอยู่ตรงนี้นะครับก็คือเขาเรียกว่า Yamaha Square สาขาหน้าบิ๊กซีนะครับอยู่หน้าถนนชยางกูลด้านหน้าของทางเข้าบิ๊กซีนะครับคือสำนักงานใหญ่ของเรากิจตรง Yamaha อุบลราชธานีครับ
จุดเด่น ถ้าเกิดใครผ่านไปผ่านมาหรือว่าอยู่ในจังหวัดอุบลราชธานีหรือจังหวัดใกล้เคียงนั้นสังเกตจากอะไรคะ
จริงๆแล้วจุดเด่นก็คือเป็นทางผ่านถนนเส้นใหญ่ของจังหวัดอุบลราชธานีที่จะมุ่งหน้าสู่ออกสู่แยกอำนาจเจริญนะครับเราจะอยู่ด้านซ้ายมือมองเข้ามาจะมีโชว์รูม Yamaha อยู่ที่เดียวนะครับที่ตั้งตระหง่านอยู่ตรงนี้
ใครที่ผ่านไปผ่านมาแวะมาที่ของร้านกิจตรง Yamaha เมื่อไหร่ก็แวะเข้ามาหาพี่แขกได้นะคะพี่แขกคนนี้ค่ะรับรองได้รับโปรโมชั่นอย่างที่พี่แขกว่าอย่างแน่นอน
ครับผมได้ครับ ครับ ครับ ครับ
สัปดาห์นี้ต้องขอขอบคุณพี่แขกมากค่ะ
ยินดีครับ
ที่ได้ให้เกียรติกับทางรายการได้นำสิ่งดีๆมาให้กับคุณผู้ชมได้ชมกัน แต่ตอนนี้ต้องพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ แล้วกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการค่ะ